รถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ เจ้าสัวคีรีตามหนี้ บี ที เอส ออกสื่ออีกครั้งครับวันนี้ นะถ้าไม่ให้หนี้ก็ขอเป็นสัญญาทำธุรกิจยาวไป อนุทินเห็นบอกปิดทางดึงกัญชากลับมาเป็นยาเสพติด บอกอย่าถ่มน้ำลายรถฟ้า เรื่องของรถไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยที่ทางกรุงเทพมหานครเป็นหนี้ทาง บี ที เอส อยู่นะครับแล้วทางเจ้าสัวคีรีซึ่งเป็นเจ้าของ บี ที เอส เขาก็ขึ้นป้ายทั้งเรียกว่าประจานก็ได้นะครับทวงหนี้ นะถ้าไม่ให้หนี้ก็ขอเป็นสัญญาทำธุรกิจยาวไป เพื่อเดี๋ยวหาเงินเองจากประชาชนเองเก็บค่าบริการจะแพงจะถูกไม่ทราบครับดราม่ากันอยู่แต่วันนี้เนี่ยฮะ มีความคืบหน้าอีกแล้วระหว่าง บี ที เอส กับกรุงเทพมหานครซึ่งกรุงเทพมหานครคนกรุงบังเหียนตอนนี้ก็คือนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะครับ ทางสื่อก็รายงานเมื่อเจ้าสัวคีรีตามหนี้ บี ที เอส ออกสื่ออีกครั้งครับวันนี้นะเล่นใหญ่เล่นหนักเอาแบบให้อายกันไปเลยครับส่วนคุณชัชชาติก็ออกมาเคลื่อนไหว นะแต่ว่าไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ได้มีสาระอะไรเกี่ยวกับเงินหมายถึงว่าตัวแกมีสาระนะครับแต่เรื่องสาระเกี่ยวกับเงินที่จะจ่ายเนี่ยยังไม่ได้ยังคงยังไม่ได้มีครับด้านนายอนุทินนะครับอีกข่าวหนึ่งนะเอามามิกซ์กันเลยในรอบนี้คือเปิดทางให้ดึงกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดนะครับ ไอการกระทำแบบนี้อย่าไปถ่มน้ำลายรถฟ้านะครับ นะอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องนี้กันนะครับ บี ที เอส ประจานอย่างไรบ้างนี่นะคือภาพที่เขาโอ้โหขึ้นสื่อมากมายว่าทวงหนี้แล้วไม่ยอมจ่าย นะครับ นี่ สไลด์ไปสไลด์มาเลยนะครับ นะมหากาพย์การทวงหนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียวออกสื่อเกิดขึ้นอีกครั้งครับทาง Twitter ของรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้โพสต์ข้อความครับคนเราจะอดทนกับการแบกหนี้ได้นานแค่ไหนทำงานแต่ไม่ได้เงินต้นทุนเพิ่มขึ้นทุกวันผู้มีอำนาจโยนไปโยนมาไร้การตัดสินใจถึงเวลาต้องเข้ามาจัดการกับปัญหาอย่าหนีปัญหาอย่าปล่อยให้เอกชนสู้เพียงลำพังถึงเวลาจ่ายหนี้รถไฟฟ้าสีเขียว สี่หมื่น ล้านบาทตบท้ายด้วยการติดแฮชแท็กติดหนี้ต้องจ่ายนะจ๊ะนะครับนะจ๊ะไม่มีนะฮะ พร้อมกันนี้เนี่ยได้แนบคลิปวิดีโอครับเนื้อหารวบรวมการเผยแพร่ข่าวจากสื่อต่างๆย้อนบทสัมภาษณ์ของเจ้าสัวคีรีคีรีกาญจนพาสประธานกรรมการบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนซึ่งก็มีข้อความตอนหนึ่งว่าจ่ายเงินที่ควรจ่ายสามปีกว่าจำนวน สี่หมื่น กว่าล้านบาทเพราะเอกชนต้องลงทุนผู้ลงทุนจ่ายกันทุกวันพนักงานก็ต้องจ่ายค่าไฟก็ต้องจ่ายผู้มีอำนาจบริหารประเทศอยู่ไม่ว่าจะเป็นกทมหรือนักการเมืองประเทศต้องเข้ามาดูได้แล้วดอกเบี้ยขึ้นทุกวันท่านใดที่อยู่ในอำนาจควรคิดได้แล้วว่าดอกเบี้ยที่ต้องเสียไปยังไงนะก็ต้องจ่ายผม มันเป็นสิ่งที่ใครเสียหายผมเชื่อว่าประชาชนภาษีเราเสียหายอย่าปล่อยให้มันลอยไปลอยมาอย่างนี้จะเอาอย่างไรเพราะสิ่งหนึ่งที่เราทำอยู่ เพราะสิ่งหนึ่งที่เราไม่ทำอยู่อย่างเดียวก็คือนะครับนะก็คือเราไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนผมรับปากว่า ผมรับปากกับประชาชนว่าผมจะไม่ยอมหยุดรถเพราะหยุดรถเนี่ยความเสียหายมันเกิดขึ้นกับประชาชนนะไม่ได้เกิดกับผมคนเดียวไม่ได้เกิดกับนักการเมืองคนใดคนหนึ่งผมเชื่อว่าผู้โดยสารของผมเนี่ยซึ่งผมเนี่ยก็ต่อสู้ให้ท่านทุกวันคงเข้าใจผม นะติดหนี้ต้องจ่าย นะติดหนี้ต้องจ่ายนะครับ อืมเชื่อว่าก็ต้องเข้าใจแกนะฮะ นะครับ อืมแน่นอนว่าหลังจากมีการทวิตออกมาเนี่ยนอกจากฟ้องชาวโซเชียลแล้วย่อมมีผู้มีอำนาจโดยเฉพาะผู้ว่ากทมเนี่ยที่ได้รับรู้นะฮะเพราะแกก็เล่นโซเชียลอยู่ต่อมาสื่อไปถามนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมว่าช่วงนี้ถูกพระศุกร์เศร้าพระพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกนะความวัว ความวัวมันหมายถึงไงเนี่ยความวัวไม่หายความควายมาแทรกอะไรทำนองนี้ครับเขาถามว่าความวัวกรณีให้ท้ายม็อบสามนิ้วนะช่วงเอเปกยังไม่ทันจะหายความควายเรื่องรถไฟฟ้าสีเขียวก็เข้ามาว่า จะทำยังไงเมื่อโดนทวงหนี้อีกแล้วนะครับ นะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีก็บอกว่าใจเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหากทมเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายแต่ต้องเป็นหนี้ที่ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย นายชัชชาติตอบไปอย่างนี้นะฮะ นะทีนี้ทางสื่อเขาเลยเขียนมาเพิ่มเติมว่าไม่รอให้แปลเป็นไทยเป็นไทยผู้ว่ากทมบอกว่าที่ยังไม่จ่ายมีเพียงประเด็นทางกฎหมายจากที่ข้อบัญญัติกทมระบุว่าการสร้างภาระหนี้ผูกพันงบประมาณ จะต้องผ่านความเห็นชอบจากสภากทมก่อนจะเห็นว่าสภากทมเนี่ยยังไม่ได้เห็นชอบทำสัญญาจ้างเดินรถและติดตั้งงานระบบรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่สอง นะครับ ในช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตและก็แบริ่งสมุทรปราการ จึงมีการทำหนังสือเพื่อสอบถามไปทางเลขาธิการสองสภาผู้แทนไม่ใช่สภากทมนะครับว่าส่วนนี้ผ่านการอนุมัติจากสภากทมแล้วหรือไม่ถ้าไม่มีก็ต้องมีการทำสัญญาใหม่ให้เรียบร้อยก่อนเข้าใจว่าได้มีการส่งหนังสือไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือไม่ก็ภายในสัปดาห์หน้าส่วนนะครับส่วน ส่วนนี้นะครับผ่านการอนุมัติจากสภากทมแล้วหรือไม่นะครับก็ต้องมีถ้าไม่มีก็ต้องทำสัญญาใหม่นะเข้าใจว่ามีการส่งสัญญาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือไม่ภายในสัปดาห์นี้โดยส่วนของข้อมูลหนี้จากส่วนต่อขยายส่วนที่หนึ่งเหลือเพียงแต่ให้ครม.เป็นผู้ดำเนินการตามคำสั่งของคสช.ที่ สามทับหกสอง นะครับที่ต้องมีการนำมูลหนี้ไปรวมการต่อสัญญาสัมปทานขณะที่การโอนทรัพย์สินในส่วนของต่อขยายที่สองเนี่ยนะฮะ นะเขาบอกว่าจากการที่รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการก่อหนี้ผูกพันเช่นเดียวกันซึ่งก็ต้องไปรับความเห็นชอบจากสภากทมเช่นเดียวกันสรุปว่างานนี้คนฟังจะกระจ่างหรืองงเข้าไปหนักอีกก็ไม่รู้โดยเฉพาะเจ้าสัวคีรีกทมเหมือนกับพายเรืออยู่ในอ่างตอบก็เหมือนกับไม่ตอบ สื่อบอกว่าเต้นช้าๆไปเรื่อยนะครับขณะที่อีกเรื่องนึง นะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยนี่ก็เกี่ยวนะครับก็เกี่ยวเหมือนกันเพราะว่า ใหญ่เป็นพี่ใหญ่ที่สุดนะครับในทางใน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 ปกครองในการปกครองระดับจังหวัดทุกทุกที่นะครับ ก็เล่นบทเงียบหายไปกับสายลมช่างน่ากลุ้มใจแทนเจ้าสัวจริงๆสีเขียวนี่เหนียวซับจริงๆพับผ่า นะครับ นะนี่คือเรื่องกทมนะครับ นี่คือเรื่องกทมอ่ะเสร็จจากเรื่องกทมไปประมวลข่าวอีกอันนึงนะครับที่เป็นข่าวโด่งดังกันอยู่ในเวลานี้ อนุทินเนี่ยบอกปิดทางดึงกัญชากลับมาเป็นยาเสพติด นะครับบอกอย่าถ่มน้ำลายรถฟ้า นะครับสื่อรายงานอย่างนี้ครับเมื่อกัญชาถูกดึงมาเป็นประเด็นทางการเมือง ที่พรรคร่วมรัฐบาลพยายามสกัดไม่ให้ร่างพรบกัญชากัญชงที่กรรมาธิการวิสามัญพิจารณา เสร็จแล้วเข้าสู่การพิจารณาในวาระสองและสามนะครับส่วนพรรคฝ่ายค้านก็จับมือกับแพทยสภานะครับ นะยื่นฟ้องอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดด้วยต่อศาลปกครองนะครับเพื่อให้ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาเพิกถอนก็คือคุ้มครองนะครับคุ้มครองก็คือว่า กลับไปใช้เหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะไม่มีการไม่มีความคืบหน้าของกฎกระทรวงใหม่ขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนประกาศของกระทรวงสาธารณสุขลงวันที่แปดกุมภาพันธ์หกห้านะครับเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้านะให้กลับมาเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าโดยมีผลย้อนหลังนะครับไปจนถึงวันที่มีการออกประกาศฉบับดังกล่าวและให้กัญชาจัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าตามประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขลงวันที่แปดธันวาคมปีหกสามเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามดังเดิม พูดง่ายๆก็คือขอให้ศาลเนี่ยได้สั่งให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมนั่นแหละครับซึ่งก็มีรายงานว่าศาลได้รับคำฟ้องไว้พิจารณาแล้วแต่ก็ไม่ได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวตอนนี้นะยังไม่ได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวขณะเดียวกันก็มีกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวเดินหน้ากัญชาเพื่อการแพทย์อย่างเช่นนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นใครบ้างล่ะครับสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยเครือข่ายคนไทยรักชาติสภาเกษตรกรแห่งชาติในแง่มุมของกฎหมายที่เดินมาถึงขั้นนี้กัญชาจะกลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมได้หรือไม่นะครับ นะนะครับคราวนี้ก็ต้องไปฟังผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายเพราะว่า เอ่อเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้นายกนะครับอืมก็ยังไม่ได้ตราในราชกิจจานุเบกษานะครับยังค้างอยู่ที่คุณวิษณุนะครับ ในเรื่องของกฎกระทรวงตรงนี้คุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็มีนัดประชุมกับปปสนะครับในวันนี้คือยี่สิบสองพฤศจิกายนบอกว่าเรื่องจะจบแล้วให้กัญชากลับเป็นยาเสพติดนั้นทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปทำไม่ได้นะครับแต่ที่นัดปปสมาหารือก็เพื่อจะหยิบยกประเด็นของการประกาศสาธารณสุขเกี่ยวกับกัญชานี้ขึ้นมาดูว่ามีอะไรที่ครม.สงสัยและขอให้อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและอธิบดี ขออภัยไม่ใช่อธิบดีเป็นคนเดียวกันนะการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยมาช่วยชี้แจงยืนยันว่าปปสไม่สามารถไปดึงหรือไปแก้อะไรได้เพราะไม่มีอำนาจนะครับ นะและก็ไม่มีอำนาจในการยับยั้งประกาศกระทรวงสาธารณสุขด้วยแม้จะยังไม่ได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษานะฮะอันนี้ฮะที่ค้างอยู่ก็คือยังไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ออกมารับหนังสือของดร.พิพัฒน์นนทนาธรนายกสมาคมวิจัยแห่งประเทศไทยนะ ก็ออกมารับหนังสือนะฮะ อืม ซึ่งการออกมารับหนังสือเนี่ยนะ คุณอนุทินที่ออกมารับหนังสือเนี่ย นะครับ นำ ห้าพัน รายชื่อนะครับที่ประชาชนสนับสนุนร่างพรบกัญชากัญชงประกาศสาธารณสุขนะครับเรื่องของสมุนไพรควบคุม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า มามอบให้บอกว่าอยากให้ผลักดันให้กัญชาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ต่อไปไม่ต้องการกลับไปเป็นยาเสพติด คุณอนุทินก็บอกว่ารายชื่อผู้สนับสนุนเนี่ยทำให้เห็นว่ากัญชามีประโยชน์ถ้าใช้ในทางการแพทย์สุขภาพและส่งเสริมเศรษฐกิจด้วยชื่อเสียงและเกียรติภูมิของสมาคมนักวิจัยถ้าทำในสิ่งที่เสียหายก็คงจะไม่มีใครมาสนับสนุนเรื่องนี้แน่นอนนะครับการจะดึงเอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติดเนี่ยไม่มีเพราะกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดตอนนี้สิ่งที่เป็นยาเสพติดคือสารสกัดจากกัญชาที่มี ที เอช ซี สูงกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับประกาศของสาธารณสุขที่ออกมานั้นได้ให้อำนาจรัฐมนตรีสาธารณสุขในฐานะผู้รักษากฎหมายฉะนั้นจึงเหลือเพียงขั้นตอนในการประกาศราชกิจจานุเบกษาเท่านั้นนะครับ นะเมื่อรัฐมนตรีสาธารณสุขลงนามไปแล้วไม่มีหน่วยงานไหนที่จะมาขวางได้นะครับ นะ เพราะมันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายรัฐมนตรีที่รับผิดชอบลงนามไปแล้วก็ถือว่าใช้อำนาจไปเรียบร้อยแล้วส่วนปปส ดึงก็ดึงไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ นะก็ดึงไม่ได้อยู่แล้วอ่าคุณคุณวิษณุก็ชี้แจงไปแล้วนะครับ เออแล้วแกก็ฝากบอกด้วยนะฮะคุณอนุทินเนี่ยดังนั้นจะไปถมน้ำลายรถฟ้าได้อย่างไรและเรื่องนี้ไม่ต้องมาคุยกับรองวิษณุนะครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง นะเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและไม่ได้มีการส่งเสริมในเชิงสันทนาการนันทนาการ ถ้ามีใครกังวลอ้างห่วงใยเยาวชนใช้ในทางผิดกฎหมายก็ขอให้สนับสนุนร่างพรบกัญชาดิอย่าไปขวางสิครับนะ นะจะเป็นร่างตัวเพิ่มเติมตัว ตัดต่อเสนอเนี่ยในสภาเนี่ยทำได้หมดเพราะว่าเรามีกรรมาธิการซึ่งประกอบด้วยทุกพรรคมีข้าราชการมาช่วยดู
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์